อ้าวครับพามาชมปั๊ม ที่เราชอบบ่นตลอดนะครับ ว่าเราไม่รับนะครับ สามสิบ เอ็ม อาร์ นะครับ เสื้อเหล็กครับ สามสิบ เอ็ม อาร์ ขีดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาด้วยอาการไม่แรงนะครับ เราก็บอกว่า เราไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่พี่เขาอยากให้เราทำให้นะครับ อ่า เอฟ ซี เราอยากให้ทำให้เราก็ ปฏิเสธไม่ออกนะครับเพราะร้านเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับแลบบล็อกให้เรียบครับนี่เพจเป็นรอยอย่างนี้นะครับ ขัดให้เรียบบล็อกเป็นรอยอย่างนี้นะครับ ขัดให้เรียบครับ ฝาเป็นรอยครับ ฝาเป็นรอยอย่างนี้นะครับ เรา ขัดให้เรียบครับผม นี่แล้วก็ ประกอบ test ให้นะครับ เราไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะครับ ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนนะครับ นี่ เราก็จะเปลี่ยนชุด O-ring ให้แค่นั้นเองนะครับ เรา เราก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราทำไปแล้ว ใช้ได้ไม่ได้แต่ลูกค้าบอกให้เราทำนะครับ เราก็เลย บอกทำให้ เราแต่เราคุยกับลูกค้านะครับ ตกลงกันสองคนกับเรากับลูกค้าแล้วว่าเราทำ limit แค่ไหนนะครับ เราไม่เก่งแต่ลูกค้าอยากให้เราทำว่าขอแค่แรงดันขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำให้นะครับมา เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ว่าเราทำอะไรอ่านดูจำหน้าไว้นะครับ นี่ หน้าเป็นรอยแค่นี้ครับ นี่รอยหน่อยเดียวก็จะตกครับ เอ็ม อาร์ นี่เป็นรอยอย่างนี้ครับ บล็อกเป็นรอยอย่างนี้ครับ เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่เราขัดเอาครับ นี่นิ้วอย่างนี้ถือว่าสวยครับ พอแน่นครับ นี่ เราก็จะไม่ทำอะไรครับ เก็บหัวหน่อยนึง อันนี้ ฝาเป็นรอยครับ นี่ฝาเป็นรอยเป็นร่อง เราก็จะขัดให้ครับ นี่ อ่ารอชมตอนที่เราขัดเสร็จเก็บ หน้าบล็อกหน้าเพจเดี๋ยวก่อนประกอบนะครับ เดี๋ยวพามาชมครับ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ นะครับผม อ่าพามาชมการเตรียมของ สามสิบ เอ็ม อาร์ นะครับ จากบางนานะครับ นี่มาด้วยอาการรถไม่แรงครับ นี่พี่เขาเพิ่งได้รถมาใหม่นะครับเพิ่งได้รถมาใหม่ พี่เขาเลยเอาปั๊มมาเช็คก่อนนะครับรู้สึกมันไม่ค่อยแรงอ่า นี่ครับแลบบล็อกให้แล้วนะครับ นี่สวยๆครับเนียนๆครับ test หน้าให้เรียบร้อยนะครับ นี่มีรอย test หน้านี่ เนียนๆนะครับ นี่บล็อกก็สวยๆครับ บล็อกสวยๆนะครับ หัวนิ้วเก็บให้เปเก็บให้ครับ นี่วัดระยะกดให้เรียบร้อย ฝาหลังครับ เก็บให้นี่ครับ เราทำงานอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน O-ring ชุดซ่อมนะครับ step ร้านเรานะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเครื่อง test ประกอบ test บนเครื่องให้นะครับแรงเราจะส่งแรงดันให้นะครับผม อ่าเดี๋ยวรอชมผลงานนะครับเพราะรุ่นนี้ประกอบง่ายนะครับแต่มันยากตอนเตรียมของเนี่ยนะครับ อ่ารอชมครับผม test ส่งงานปั๊ม สามสิบ เอ็ม อาร์ นะครับ เสื้อเหล็กนะครับ ตัวนี้เราคุยกับลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกว่าขอแค่แรงแต่ที่เหลือเขาไปจัดการเองนะครับ เรารับได้นะครับ ถ้าเกิดแค่แรงไม่ได้เปลี่ยนอะไรอะไรเลยนะครับเพจวาล์วเดิมบล็อกเดิมนิ้วเดิม เปขัดนะครับ ชุดซ่อมปั๊มชาร์จไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มหน้าให้นะครับผมอ่าติดเครื่องครับผม อ่าปั๊มชาร์จสี่สิบเพิ่มมาสี่สิบขอเลยไปหน่อยก่อนก็ได้เลยไปหน่อย เลยอีกเลยอีกเลยอีกโอ้พอเบามาสี่สิบปั๊มชาร์จได้นะครับอ่าปั๊มลูกใหญ่ครับเรา test ได้สามร้อยห้าสิบครับผม อีก พอเบาก่อน อ่า อ่าขออีกรอบครับผม อ่าเดี๋ยวแถมให้พี่เขาหน่อยดิเผื่อเผื่อตอนร้อน โอเคครับผมนี่เผื่อตอนร้อนให้แล้วครับปกติใช้ได้สองร้อยกว่านะครับผม อ่าส่งงานครับปั๊ม สามสิบ เอ็ม อาร์ เสื้อเหล็กนะครับจากบางนานะครับนี่พี่เขาเอารถมาเพิ่งได้รถมานะครับก็เลยปั๊มมาทำก่อนเลยนะครับผมอ่าส่งงานครับผม